สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องน้ำผึ้ง Channel นะคะวันนี้นะเรา ก็อยู่ในเกม Play Together นั่นเอง ตอนนี้ขอชาร์จแบตแป๊บ วันนี้ก็ วันตรุษจีนแล้วนะคะทุกคน เราเอา พี่ กุ้งไปให้ ยามดูดีกว่าค่ะทุกคน โอเคทุกคนแล้วได้ก็ลงน้ำไม่ใช่น้ำนี่วะ ไม่ใช่น้ำก็บ้าแล้วนะน้ำเห็นนะ หุย ไอ้ไข่มันลงน้ำครั้งแรกเลยไข่แล้วจะบอกนะ เซเว่นอีเลเว่น คิดดูของนุ่มหมด ที่มี โอ โอ โอชา
ชิดด้วยนะ
ใช่เลยลูกพี่ลูกพี่มองแบบดีๆอ่ะ
เฮ้ยมองตั้งแต่เมื่อวานนะหมาโง่
ลูกพี่
ว่าไง
กดเข้ามาในรูปกระเป๋าค่ะทุกคน
นี่เสร็จ
หลังจากกดน้ำนะ กดรูปอาหาร กดตรงที่มันเขียนคำว่านิวอยู่ข้างบน แล้วก็ได้ชาบาเล่
เคยมาว้าวอะไรอ่ะ
ที่ทดสอบมันใช่บอกว่า
ไม่รู้เรื่องเลย
บอกว่าเราสามารถกระโดดแล้วก็ทำตัวและกระดูกได้แล้วเราก็จะข้ามสิ่งกีดขวางไปได้มาโง่ลองดูไหม
ลูกพี่หมายถึงว่าเขาไม่จับเวลาด้วยอ่ะ
ไม่จะลองดูเองนะ
ว้าวลูกพี่
เฮ้ยโง่ทำได้ไงวะ
เทงกู
ขอคำแนะนำไม่ได้ขอคำ
ขอโทษนะหมายถึงใจ
เทคนิคว่ะที่เกี่ยวข้าวส่งตัวเองไป
สุดยอดไปเลยค่ะกำลังดีใจหมายถึงดีใจอยู่แล้วพี่เรา
มาโง่นี่คือที่มาของคำว่า dance on the floor
พี่มาแดนด้วยกันไหมคะ
จัดไปสิ
เย้ เย้ ลูกพี่แล้วที่ไปไงอ่ะ
เจ็บตัวเชียวแชร์แฟนฟรอที่ชูครับนี่ไงหมาโง่เราต้องใช้เทคนิค dance on the floor เหมือนเดิม
พี่เราดูนี่ เราเดินมาแบบชิวๆได้เลยอ่ะ
มาโง่หัวเราเข้าไปอยู่ในกำแพง
นั่นดิลูกพี่เราไม่เห็นต้องทำอะไรเลย
นั่นแหละคือความลับของเรา
เราไอคิว8แล้ว เราไปเพื่อนคู่ไปที่วาดกำแพง
มาโง่อันนี้มันทดสอบสูงแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวป๋าจะโชว์ให้ดู จ้า จ้า พี่เราฝากคนพบความสามารถของป๋าแล้วล่ะ
คืออะไรอ่ะ
การไร้กระดูกอ่ะ
การไร้ประโยชน์มากนะ
ลูกพี่อย่าพูดลี่ดิโอ้พูดว่าทุกหมาเนี่ย
ให้ดูกันให้ดูกัน แสดงความสามารถให้กระโดดให้ดู
สุดยอดเลยพี่เราโอ้พี่เราหายไปแล้วโอ้ยพี่เราไม่กี่โกง โอ้โหพี่เรามาดูด่านทำได้
ไม่คนละด่านนี่โดดเข้าไปเลย
ว้ายจะเอาใหม่นะพี่เราจะไป ชุบ
ไม่ทัน
ลูกพี่จับตาดู
จับตูด
จ้า เจ้า โอ้ลูกพี่แล้วนี่อะไร มันเป็นกำแพงสองชั้นนะลูกพี่
เฮ้ยมันตัวอยู่ไหนมาโง่
พี่เราเดินขึ้นมาแบบโง่ๆอย่างนี้ก็ได้เหรอ
เดินมาแบบเทมาโง่
แล้วทำแบบพี่เหรอ แล้วนี่เราต้องทำอะไรอะที่เราตายไปอ่ะ
ที่เป็นคนสาวนะฮะการลอง
ไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ
รู้แล้ว
คืออะไรอ่ะ
เราพุ่งตัวเองไปกลางอากาศ
เฮ้ย
โอ้ขอโทษทำไมแกพูดไกลจังวะขอหน่อยดิไง
ไม่เคยไป downtown เลย ไป downtown บ้างดีกว่า
เฮ้ยหมาจะไปด่านต่อไปก่อนพี่ล็อก
ไม่ผ่านจริงนะไอ้หมา
เฮ้ยลูกพี่มาผมบ้าน
นายกเทศมนตรี แล้วเจอกับนายกรัฐมนตรี
ตัวเองไม่รู้ตัว
อืม
มาได้
โอเค
แปลว่าเราจะบินสูง ฟิตเลยเหรอ
ต้องลองไปแล้วแต่จะ
ยา
เสีย
ยจะพูด ไหน
โอ้โอ้โอ้ที่เดียวกันโอ้ ครับ
ขนาดว่าก็เกือบ
มาอีกรอบไหม
ไม่อยากจะตกเลยลูกพี่
เอ้ยได้แล้วป่ะพ่อช่างมันเถอะ
ยายจะพูด
ไม่บอกนะ
ที่เดิมเลยอ่ะ
อ๋อ no
ลูกพี่
โอ้ยทีเดียวมันก็โถน่าเสียดาย
นี่มาแล้ว
เฮ้ยได้เหรอได้ไหมน่ะ
เป็นปลาหมอมาแล้ว
โอ้ยสู้ชีวิตมาก ด่านต่อไปเขาบอกว่า Put yourself in the street back
คืออะไรอ่ะ
อ๋อขอโทษฉันรู้แล้วมันมีไอ้นี่ไงไอ้วงดำๆเนี่ยมันจะส่งให้เราเด้งดึงขึ้นไปข้างบนได้
โอ้แปลว่าเราจะต้องเด้งไอ้แทมโบลีนใช่ไหมอ่ะ
อ่ะดูอาจารย์นะลูกศิษย์นะ
ยา
มันยังไม่ทันดูเลยมันไปก่อนพี่ไปไหนเนี่ยเราอะฮะนี่มันต้องอย่างนี้ เคยเหมือนกันเอาเข้าไป
นายอาจารย์จ้า
แม่เขาได้ละ
ลูกพี่ อย่าทำถูกแน่นะ
เอาใหม่เอาใหม่
ไอ้จ้า
เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยเจ๊ปากโง่เกือบได้แล้ว
ลูกพี่หมายังไม่ใกล้เขาก็เกือบเลยอ่ะ
ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว นี่นี่ดูดูจานดูอาจารย์
จ้า
หมาโง่ฉันบอกให้ดูอาจารย์เนี่ยนะ นี่
แล้วก้อยอ่ะ ลูกพี่ตรงนี้เป็นภูเขาของเราเลยอ่ะ
ภูเขาซากศพเราเลยนะ
ลูกพี่ชั้นหน้าเราจะผ่าน
ไอ้ไอ้ปากโง่ฉันได้ฉันได้ฉันได้ ใช่ปากโง่ฉันผ่านแล้ว
สุดยอด
ขึ้นตลอดเลย
ลูกพี่หมายังวนเวียนเวียนว่ายตาย ว้า ลูกพี่
ไหนว่าจะมีกันไหน
ตีตูดปลากระโหดแล้ว
และปลาหมอที่
เย้
เย้ปลาโง่5 นาทีกว่า
โอ้สถิติเราอลังการ
มันเกินไป
เหลืออีกแค่ stage เดียวเองแล้วที่เหลือเนี่ยเราต้องไปปลดล็อกอีกอะ
เทศกาลว่าสิบบาท
จัดไป
งั้นเราพิชิตอันนี้ให้ได้ไหมอ่ะ
ได้เลย
Let's go
นี่หรอ
นี่เราคงเสียใจทันไหมอ่ะ
เออ
สวัสดิการเขาเขียนอะไรยูนิฟอร์มบัตรสวัสดิการ
เลย
400 ขายแพงไปดิ 250ฉันยังไม่น่าเกลียดเลย
ว้า
มาแจกที่ยังแพงเลยนะเธอ
เอา เอา
เดี๋ยว
ได้
เป็นนักสู้ชีวิต
ไอ้ฉันก็ได้
เย้
ไอ้ ก็ได้ก็ได้ก็ได้เน่มาแล้วเหมือนกัน
อันนี้ก็สยองไม่แพ้กันเลยลูกที่เราไปไงอ่ะ
โอ้ใบพัดเทียบมาโง่ข้อจักรยานคุณไปไหนมาเนี่ย
ลองไหมอ่ะ
ไอ้จ้ะ ไอ้จ้ะ
ไอ้
โอ้โหถนนอารมณ์ดีมากเฮ้ยเฮ้ยมาโง่ได้ฉันไปมาคนนี้ได้เย้เย้ว้าวว้าวว้าว
มาไม่ผ่านขั้นแรกด้วยซ้ำลูกพี่
มาโง่ที่มีเทคนิคมาบอกแก
ยังไงอ่ะ
แกโดดมาตกทางซ้ายหรือทางขวาก่อนแล้วค่อยมา
โอ้ ตกลงพรุ่งนี้หนูไปเที่ยวไหนลูก
น่าจะพัทยา
พัทยาเหรอเตรียมชุดแล้วยังนะ
ยังเลย
ซื้อข้าวเปล่ามาแบ่งกับลูก
คุยกันเรื่องค่าคอม
สรุปพรุ่งนี้หนูไปไหน
ไม่ออก
ซื้อข้าวเปล่ามาแบ่งกับลูกนะ
ป๊าป๊าสรุปพรุ่งนี้หนูไปไหน
แล้วก็ ไปทะเล
เย้ ได้นอนพัทยาเปล่า
เขาบอกว่าวันนี้เขาไม่จ่ายเหรอไม่ใช่วันจ่ายตังค์เหรอ
ได้นอนพัทยาอะเปล่าป๊าป๊า
หรอ
อะไร
วันนี้เขาห้ามจ่ายตังค์เหรอ
วันนี้วันไหว้ จ่ายเมื่อวานมาไง
จ่ายได้ ไม่หมายถึงว่า
จ่ายเมื่อวาน
มันมีเหรอวะที่ห้ามจ่าย
วันจ่ายไงวันจ่ายกับวันไหว้
เออแล้วจ่ายเงินลูกน้องไม่ได้เหรอคนเนี้ย
วันนี้วันไหว้มันไม่เกี่ยวนี่
เออ พวกนี้อ่ะ
พรุ่งนี้วันเที่ยว
จ่ายตังค์แล้ว
ป๊าป๊า
จ่ายตังค์ จ่ายตังค์อุ้ยอันนี้เขาสีดำ
ป๊าป๊าแล้วสรุปได้นอนโรงแรมอะเปล่านะ
ได้สิ
เย้ แม่อดอะ
อุ๊ยไม่เปลี่ยนเสื้อดีกว่าเอาไว้ใส่พรุ่งนี้ตัวนี้
มาม่าเดี๋ยวหนูถ่ายรูปกลับมาฝากนะ
ด้วยความยินดีเลยค่ะไปเที่ยวเผื่อคุณแม่ลูก
ใช่ใช่น้อง
ฮะ
ไป
ไปไหน
ไปตักมาเขาเรียกอยู่
มึงใส่เสื้อสีดำได้ไหม
นั่นจะใส่ชุดนั้นไปเลยก็ได้
หนูเขินเลย
ฮะ
เขินนะให้ใส่ชุดจริง
เกิดอะไร
นี่ถ้าเขาไม่นัดกันหนูก็ไม่ใส่ละ
ใส่แบบนี้ไป
ไปตักอะไรอ่ะ
เป็ดไก่อะไรอะ
ไปด้วยกัน สภาพตาหนูดำปีเลย คุยกันเรื่องค่าคอมว่าจะออกก็ไม่ออก
บริมบรัมรัมบริมบรัมรัมตูดาเด ตูนานีเจนนี่
น้ำผึ้งแล้วน้ำผึ้งจะไม่กินข้าวเหรอ
ไม่ยังไม่หิว
ฮะ
ยังไม่หิว
น้ำผึ้งยังไม่กินนะ เดี๋ยวแบ่งข้าว
トラレトラレアヒヨイキスニココニココニココスニココニココニココスネニココニココニコクスクスルクスルススコココネソロトロイクンソするないがいがいだにだへだってくすにくすにだってにくすきくくきんくんくんけんくんおにきんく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 んきんくんくんこくすきんくんくんきんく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 るりくるりててさてくられくられさにいくつビンバンバンビンバンバンビンバンバンバンビンバンバンビンバンバンビンバンバンブンビンブンブンビンブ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 ンวันนี้จะดูว่าน้ำต่าง กับปลอดจังไหม เอาทุกอย่างมาคลุกกันจะเป็นยังไงมาดู กันสีน้ำบรอดเข้าไป น้ำขี้ผึ้ง เข้าไปด้วยเป็นจำนวนมาก ไม่ใช่หรอก ขี้เลื่อย ซ้าย ดิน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  ค่ะ
กินข้าวไหมอ่ะ
ไม่
หืม
ไม่
เดี๋ยวอาบน้ำนะดูทำไมผมเป็นอย่างนั้นอ่ะ ฮะ
บิยุ เมื่อพายุฝนฟ้าคะนองข้างนอก ข้างใน นี่เอาแบบนี้ได้เลย มา ข้างในอดอยาก อดอยากจังเลยไม่เป็นไร เคล็ดลับของฉันมันอยู่อย่างเดียวที่น้ำก็ น้ำเยอะเกิน นี่ตายตายตาย เทน้ำเข้าไป ไม่เอา ใส่ผงชูรส สถานที่เอาไว้ต้ม เสร็จแล้ว ใส่ถ่านหินเป็นจำนวน แล้วสิ่งที่มันสามารถทำให้ไหม้ได้คือ น้ำมันและสุดท้าย ขี้ผึ้งใส่ขี้เลื่อยครับ และไฟอันเดียวจบชีวิตทุกคนได้ ตอนนี้ยังกำลัง โดนต้ม ใส่เส้นเข้าไป ตอนนี้มาม่าที่โดนต้มเส้นกลายเป็นสี แดงเป็ดเลย ทุกที เพื่อเป็น ขึ้น เมื่อบ้านไฟไหม้ อันนี้เป็นบ้านหนึ่งหลัง ประตูอยู่ตรงนี้ประตูเป็นไม้ใช่ไหม ก็เป็นไม้ แล้วก็มีสีเหลืองตรงนี้สีเหลืองที่ว่าคืออะไร สายกัน โอเคเสร็จแล้วก็ มีไฟไหม้ว่าจะเป็นแบบนี้
แล้วเราอ่ะจะทำไง เอากระเป๋าสีดำใบเล็กไปใบเดียวก็พอนะ เพราะเราสองคน
ค่ะ ค่ะ อาม่าไม่ไปด้วยเหรอ
ฮะ
อาม่าไม่ไปด้วยเหรอ
อาม่าเขามีกระเป๋าของเขาเนี่ย
บึ้ง เมื่อบ้านคนอื่นไฟไหม้ เมื่อเขารู้ว่าบ้านคน เมื่อรู้ว่าบ้านเรากำลังจะไหม้ ใส่กูไปจะดูอีกที่นึงก็เป็น อีกที่ทนทานได้เลย
มีชุดเที่ยวชุดว่ายน้ำ
เอาชุดเที่ยวกับชุดว่ายน้ำนั่นแหละ ระบายสี
น้ำผึ้งเห็นยังว่าป๊าส่งมาให้แล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
บัญชีน้ำผึ้งไง
ยังเลย
อ่ะดู
ตัว นี่เบอร์เต็มเรือไฟ
เอาดู
ไฟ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 
อาม่าโอนมาให้แล้วเมื่อกี้1,000ตอนนี้หนูมี3205
3205คือเท่ากับ 3,000 กว่า
3,200อ่ะ ยังไม่รวมในนี้นะ นี่ 3,200ในนี้อีก1,000ก็เป็น 4,000
อู้เงินเยอะจังเลยดิฉันเท่า
ก็เก็บ ไว้ในนี้ลูก เก็บไว้ในบัญชี นี่ไง น้ำผึ้งมีบัญชีของน้ำผึ้งเองนี่ไง
เป็นสไลด์ที่
บัญชีเงินฝากยังเซฟวิ่งเนี่ย ฝากไปเรื่อยๆจนถึงโตอ่ะ
โอเค
เพราะว่าถ้าเอาเป็นแบงค์อย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่แอบมาจิกไปลูก มึงเข้าใจปะ
เข้าใจแล้ว
แม่ชอบมาจิก
แต่ว่าถ้ามันเป็นเงินโอนแม่ก็ติ๊กหนูอยู่ดี
จิกไม่ได้ดิเงินโอนอยู่กับป๊าป๊าคุมให้อยู่แม่จิกไม่ได้
โอเค ป๊าป๊า
อืม
หิมะกรดและไฟคิดว่าอะไรจะต่อสู้ได้ หิมะกรดและไฟคิดว่าอะไรจะต่อสู้กำแพงที่แข็งที่สุดได้ กำแพงที่ไม่สามารถทำลายได้คิดว่าอะไรต่อสู้ได้ คิดว่าอะไรต่อสู้ได้
ไม่รู้
โอเคของสำหรับหนูคิดว่ากรดนะกรด อ้าวไปกด reset โอเคเริ่มจากของหนูเลยเพราะป้าไม่รู้ป้าก็ต้องเลือกของหนู โอเค3 2 1โอเคเปิดเวลาเข้ามา ไม่ดอก มาดูกันว่าต่อไปน้ำจะสู้ได้ไหม ไม่ได้แล้วดูกันต่อไปหิมะสู้ได้ไหม ไม่ได้ อยู่ดีแหละ แล้วสุดท้ายท้ายสุดไฟสู้ได้ไหม บ๊ายบายทุกคน